ได้ถึงเวลาอาหารมื้อกลางวันของเราแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะจ๊ะเราก็มี ผัดกระเพรากุ้งค่ะราดข้าวแล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะคะไข่ดาวตูมๆค่ะทุกคนทานข้าวกันหรือยังคะ มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้ะนี่คือไข่ตูมนะคะป๊าดเพิ่นก็ทำดีเด้พี่น้อง เยิ้มๆเลยจ้าท่านไหนที่ชอบเนาะก็นี่แหละจ้ะเป็นไข่ตูมแบบ ปกติเขาก็จะแบบเจียวไว้นะคะก็นี่บอกให้เขาทำเป็นแบบไข่ตูมให้จ้ะ เพิ่นก็ทำให้แบบ อร่อยจ้ะทุกคนอร่อยแล้วเนี่ยเป็นข้าวใหม่นะคะนี่คือ ข้าวใหม่เด้อพี่น้อง ข้าวใหม่นะเราจะทานแล้วเรารู้เลยจ้ะจะออกมันๆค่ะ จะออกมันๆแล้วก็ หอมมากๆค่ะ ร้านนี้ทำอร่อยจ้ะ แซ่บพี่น้องกะเพรากุ้งแต่ว่ากุ้งนี่ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก จ้ะกุ้งก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้ะตัวไม่โตเท่าไหร่เนาะถ้าเราอยากทานตัวโตๆก็ต้องไปซื้อมาทำเองนั่นแหละเนาะ เราก็เข้าใจกันค่ะ ก็นี่แหละอาหารจานเดียวของเราจะเข้าสู่โหมดของการทำงานค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ เป็นข้าวกล่องค่ะลองชิมดูก่อนเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ กุ้ง พี่น้องแซ่บแซ่บอร่อยเหมือนเดิม กินข้าวบ้างปกติทานแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ อร่อยมาก เรามาดูกัน ไข่ตูม ไข่ตูมแบบเยิ้มๆเลยนะคะ อร่อยค่ะอร่อย วันนี้ไม่ได้ห่อข้าวมาค่ะ ทุกคนเราไม่ได้ห่อข้าวมานะ อร่อยมากจ้ะ ถ้าให้เราห่อ เราไปซื้อที่ตลาดนะคะเราก็จะคิดไม่ออกนะ เราก็จะซื้อแต่น้ำพริกพี่น้อง เป็นคนซื้อกับข้าวไม่ค่อยเป็น ทำกับข้าวไม่เก่งค่ะทุกคน ก็เลยแบบ อันนี้เรื่องจริง เราก็จะคิดเมนูแต่ละอย่างได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่า เราส่วนใหญ่จะทำงานเนาะก็อาหารที่เราแบบ เคยเห็นเคยกินอะไรประจำประมาณนี้อะค่ะก็จะเป็นอาหารจานเดียวประมาณนี้แหละค่ะ อร่อย แซ่บสุดแล้วพี่น้อง สำหรับเราเด้อ มาทานด้วยกันจ้า อาหารของเราเนี่ย มีเยอะอยู่จ้าทุกคน แต่ว่านี่แหละ มีทั้งขนม มีทั้งส้มนะคะ แล้วก็จะมีแซนด์วิชด้วยนะคะ มีหลายอย่างให้เราได้ทานนั่นแหละจ้ะทุกคน แต่ว่าบางครั้งเนาะ เราชอบอะไรที่แบบว่าสบายสบายค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ